ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เสน่ห์ของคุณเปล่งประกายที่สุด เหมาะสำหรับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ความสวยงามหรือการบันเทิง การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจเสริมที่เกี่ยวกับของสวยงามจะไปได้ดี เป็นวันแห่งโอกาสด้านการเงินและความรัก การงาน ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณโดดเด่นมาก โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ศิลปะหรือความงาม การนำเสนอผลงานจะเต็มไปด้วยเสน่ห์และน่าดึงดูด การติดต่อประสานงานราบรื่น เพราะผู้คนอยากช่วยเหลือ มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานเสริมที่มาจากความชอบส่วนตัว การเงิน โอกาสทางการเงินดีมาก มีรายรับเข้ามาจากหลายทาง โดยเฉพาะจากงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงาม มีโชคลาภจากการเจรจา การติดต่อเจรจาด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเพราะเสน่ห์ในการพูดของคุณ ความรัก คนโสด เป็นวันที่เนื้อหอมมาก มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่ถูกใจเข้ามาพร้อมกัน คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ แต่ต้องระวังว่าเขาอาจจะเจ้าชู้ หรือยังไม่พร้อมหยุดที่คุณคนเดียว คนมีคู่ ความสัมพันธ์หวานชื่นเป็นพิเศษ รักและเข้าใจกันดี เหมาะแก่การใช้เวลาเติมความหวานให้กัน คนรักอาจมีของขวัญหรือเซอร์ไพรส์ให้ ความสัมพันธ์มีความก้าวหน้าและมั่นคง สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรง สดใส เปล่งปลั่ง แต่ต้องระวังการกินของหวานหรืออาหารที่ตามใจปากมากเกินไป อาจทำให้น้ำหนักขึ้น สุขภาพใจมีความสุข สดชื่น อารมณ์ดีตลอดทั้งวัน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความโลเลในการตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องความรักหรือการใช้เงิน เพราะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ และต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ใช้เสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่ แต่ต้องมีความชัดเจนในเนื้องานด้วย อย่าให้คนมองว่ามีแต่ความสวยงามแต่ขาดเนื้อหา การเงิน เมื่อมีรายรับเข้ามามาก ควรแบ่งเก็บเป็นเงินออมฉุกเฉิน และตั้งงบประมาณในการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวให้ชัดเจน ความรัก คนโสด สนุกกับเสน่ห์ของตัวเองได้ แต่ต้องมีสติในการเลือกคนที่จริงใจที่สุด คนมีคู่ แบ่งปันความสุขและเสน่ห์ของคุณให้คู่ของคุณเป็นอันดับแรก